มะเร็งเต้านมก็คือการที่มีเซลล์ของเนื้อเต้านมนะครับไม่ว่าในเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยที่มันเติบโตขึ้นเองโดยที่เราควบคุมมันไม่ได้แล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีการแพร่กระจายไปอวัยวะอื่นต่อไปได้ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบได้อันดับหนึ่งในของเพศหญิงนะครับคือเจอได้บ่อยที่สุดแล้วก็ส่วนความน่ากลัวของมันเพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่ทำให้เกิดสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของเพศหญิงอย่างในสหรัฐอเมริกาก็แจ้งว่าเป็นประมาณอันดับสองหรือถ้าในประเทศไทยก็ประมาณอันดับสามของสาเหตุการเสียชีวิตของโรคมะเร็งในผู้หญิงนะครับ ก็ขอกล่าวถึงปัจจัยเสี่ยงของเพศชายก่อนนะครับเพศชายก็อันดับหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับว่าถ้ามีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมแต่โดยเฉพาะในที่นี้ก็เช่นมีการกลายพันธุ์ของยีนบางตัวอย่างที่ดังๆหน่อยก็เช่นยีน บี อาร์ ซี เอ ที่ดาราฮอลลีวูดแองเจลิน่าโจลีเขาเป็นนะครับหรืออย่างที่สองก็คืออาจเกิดจากการได้รับยาฮอร์โมนบางอย่างที่ที่สูงขึ้นทำให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศบางอย่างที่สูงขึ้นก็เป็นได้แล้วก็อย่างที่สามก็อาจจะเกิดภาวะที่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยจะมีภาวะภาษาทางภาษาแพทย์เรียกว่า cryptorchidism ก็คือเป็นภาวะที่ว่าอัณฑะมันไม่ได้ลงมาที่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรกเกิดในปัจจัยเสี่ยงของเพศหญิงนะครับปัจจัยเสี่ยงข้อแรกก็คือเรื่องอายุนะครับอายุที่มากขึ้นก็จะพบมะเร็งเต้านมได้มากขึ้นเนื่องจากมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่มักเติบโตและได้เชื้อเพลิงด้วยฮอร์โมนเพศหญิงเพราะฉะนั้นในผู้หญิงที่มีประวัติได้รับฮอร์โมนเพศนานๆเช่นว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่มีประจำเดือนเร็วหรือหมดประจำเดือนช้าเนี่ยก็จะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นหรือในผู้หญิงที่ไม่มีบุตรนะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นเช่นกันในประเด็นที่เกี่ยวกับฮอร์โมนอื่นๆก็เช่นถ้ามีการได้รับยาคุมกำเนิดบางชนิดที่มีฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนสูงเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมเกิดขึ้นได้นอกจากนี้สาเหตุรองๆลงมาที่จะทำให้เกิดมะเร็งเต้านมนี่ก็มีอาจจะเช่นว่าภาวะอ้วนหรือถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อย active เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังอะไรเงี้ยก็มีรายงานบ้างว่าจะทำให้มีความเสี่ยงเกิดมะเร็งเต้านมขึ้นได้รวมทั้งประวัติการดื่มสุราร่วมด้วย ส่วนมากจะพบผู้ป่วยหญิงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่พัฒนามากขึ้นเนี่ยหมอก็จะพบเห็นอยู่เรื่อยๆว่าจะสามารถเจอมะเร็งเต้านมได้ในผู้ป่วยที่อายุน้อยรองลงมาไม่ว่าจะเป็นอายุ ยี่สิบถึงสามสิบถึงสี่สิบ ปีก็ต่างก็พบได้ทั้งสิ้นครับ มะเร็งเต้านมก็จำแนกระยะโรคได้เป็นสี่ระยะโรคคล้ายๆมะเร็งอื่นๆนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นระยะหนึ่งที่ยังเป็นก้อนเล็กๆหรือว่าระยะสองที่ก้อนโตขึ้นมาหน่อยระยะสามก็จะมีก้อนโตขึ้นด้วยแล้วก็มีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองด้วยรวมทั้งระยะสี่ที่มีการแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่นหรือมีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองของอีกด้านหนึ่งของมะเร็งเต้านมแล้วก็คำถามที่ว่าเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายก็คือระยะสี่ใช่ครับ ทางหมอขอแนะนำให้มาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับโดยการตรวจคัดกรองแมมโมแกรมโดยเฉพาะในผู้ป่วยหญิงอายุตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับอย่างน้อยอยากให้ทำทุกปีปีละหนึ่งครั้งครับ